สำหรับใครนะคะที่อยากจะไปสมัครงานด้านการขายหรือว่า Sales Representative เนี่ยนะคะ P'Aenny จะบอกว่าการที่เราไปสัมภาษณ์งานด้านฝ่ายขายเนี่ยมันอาจจะดูท้าทายในระดับหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะคำตอบของเราเนี่ยเราจะตอบยังไงให้มันโดนใจ เอช อาร์ หรือว่าโดนใจผู้สัมภาษณ์เนี่ยมันอาจจะค่อนข้างยากนะ แต่วันนี้ค่ะ P'Aenny จะมาแชร์หนึ่งเทคนิคหนึ่งไอเดียที่จะช่วยให้คำตอบของคุณเนี่ยดูโดดเด่นได้ในทันทีค่ะ นั่นก็คือการเตรียมคำตอบในรูปแบบของที่เรียกว่า STAR ในรูปแบบของที่เรียกว่า STAR คืออะไรคำว่า S นะคะก็คือ situation T ก็คือ task A ก็คือ action แล้วก็ R ก็คือ result ค่ะ นั่นก็คือการที่เราอธิบายถึงสถานการณ์ที่เราเคยเจอ และประสบการณ์ในลักษณะที่มีการจัดลำดับเหตุการณ์ได้อย่างชัดเจนนะคะ จะทำให้ผู้สัมภาษณ์เนี่ยเข้าใจถึงวิธีการทำงานของเรา แล้วก็การแก้ไขปัญหาของเราได้อย่างตรงประเด็นค่ะ ซึ่งการตอบวิธีนี้นะคะ ก็จะทำให้คำตอบของเราเนี่ยมีความชัดเจน แล้วก็สามารถจับต้องได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ การที่เราเตรียมตัวที่จะไปสัมภาษณ์งานอย่างน้อยเราต้องฝึกซ้อมสัมภาษณ์เนี่ยสามครั้งก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์งานจริงค่ะ ก็จะทำให้คุณสามารถได้งานในฝันแน่นอน แล้วถ้าใครอยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด save แล้วกด follow page ให้ P'Aenny ด้วยนะคะ